สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกๆคนจ้ะพี่น้อง ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายกรหยุดจ้ะพี่น้องบ่ได้เข้าป่า มาคั่วปลาตากแดดจ้ะเพราะว่า หามาแล้วก็บ่ทันได้คั่วจักเที่ยอยู่ค้างไว้ ยายกรก็สิ หยุดมื้อนี้ หยุดเข้าป่าเนาะจ้ะ มาตากปลา เป็นปลากระกังส่วนมากจ้ะพี่น้อง คั่วเรียบร้อย ปลาดุกกะบ่หลายปานใด หามาก็เฮ็ดเฮ็ดกินแน่จ้ะ ตากใส่ผักแยง เอาหัวออก เป็นปลากระกังส่วนมากจ้ะ ตากแดดป่นก็แซ่บได้พี่น้อง ตำใส่แก้ว เป็นน้ำพริกนะ น้ำพริกแจ่วบองแซ่บ มื้อนี้ก็ลมๆแดดๆบดๆ
เมื่อคืนฝนตกบ่
เมื่อคืนก็ฝนตกเลยพี่น้อง ตกลิ่นๆนี่แหละ หลายเติบอยู่เด้อนี่ ปลาดุกก็มี หามากะ เฮ็ดกับข้าวกินแหน่จ้ะปลาดุก มื้ออื่นก็สิได้ขึ้นเขาไปหาอีกจ้ะพี่น้องตากแดดไว้ ไอ้ก่อนบ่ได้มักใส่เกลือกับผงนัวซื่อๆเด้พี่น้อง เวลาทอดมันก็จังเหลืองงาม อันเราเอาซอสเอาหยังใส่จั่งซี้เวลาทอดมันก็สิดำ รสดีก็บ่ใส่จ้ะมันเค็ม ใส่รสดีหลายมันเค็ม มันสิออกกลิ่นคาวนะ เอาเกลือกับผงนัว
กระเทียมก็บ่ได้ใส่บ่แม่
บ่กระเทียมใส่บ่ใส่มันคาว กระเทียมบ่แม่นอั่นเอามาหมักปลาให้พี่น้องคาว ต้องใส่หมักกับเนื้อยังเข้ากัน หมักกับปลามันคาว แล้วแต่ผู้มักดอกว่า เดี๋ยวสิ ตากปลาแล้วเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งปลาแดกอยู่ ฮอดขวบปีแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิไขเบิ่งอยู่ ปลาร้าที่เราเฮ็ดไว้นะแต่ปีกาย หวานผิดเป็นจั่งใด สิแซ่บคือบ่แซ่บ ครบปีละ บ่ทันครบปานใดดอก ยังอยู่ เดือนกว่าๆนี่ล่ะ แต่ว่าก็สิขายให้พี่น้องเบิ่ง ตามมาเลย แดดบ่ดีปานใด มื้อนี้ แต่ว่ามีลม บางท่านเพิ่นอาจสิบ่กินเด้อปลาข้าวกังนี่
ผิดกระบูนเนาะ
เออพิษกระบูนเพิ่นว่า แต่ว่ายายกรว่ามัน ยายกรกินบ่กินพิษจักเที่ย กินปลานี่ล่ะปลาข้าวกังแต่ไก่กินยังแข็งแรงเลยพี่น้อง เขามักเอาไปเฮ็ดไก่ยาไก่ตี แต่ไก่กินมันยังแข็งแรง คนกินก็ต้องแข็งแรงคือกัน หม้องตากหลายไว้บาด ใส่ผ้าเมียงแนวนี้มันจั่ง ตากได้หลาย ช่วงนี้เป็นช่วงหาปลา ตากไว้กินยาม ยามหาเห็ดพี่น้องพอดี บ่มีเวลาหา เดี๋ยวเดี๋ยวอันนึง มันกระมังน้อยนึง
เตรียมหนีพอดีเนาะ
จะเตรียมตรงนี้แล้วก็ดี แดดออกมาบ้าน ตัวนี้บ้าน ตากทีเลย
ถ้าผลเลยบ่
ตากไปเลยแล้ว ตัวนี้ใส่ห้าหมู่บ้าน นี่ตัวตรงงามเลยพี่น้องหมู่บ้าน ตัวพอดีงามเลยตากแดด ปลาดุกยายก่อนได้มามื้อนั้นมาหลายๆมื้อนั้นก็ เฮ็ดกินกับข้าวแหน่พี่น้องบ่ได้ตากปานใด เฮ็ดกับข้าวกินแหน่
ตัวใหญ่เลย
ใส่งามๆเลยตัวนี้ มันอาจจะใส่หน่อยใส่งามพอดีเลย เสียบเด้อพี่น้องปลาขาวกังเนื้อมันอร่อย บางท่านอาจจะ กินพิษโลกก็ได้ พญากรขึ้นไปเขาเลยพี่น้องไปหาเก็บผัก ไปส่องมือเฮ็ดกอนำเพิ่นว่า ตามันออก เฮ็ดก่อนก็ยากคั่วปลานี่เลยเลยบ่ได้ไปนำเพิ่น ปลาดุกมันสิเนื้อเหลือง
เรียกว่าปลาดุก
อืม เนื้อมันสีเหลือง ปลาคอกลางเนื้อขาวงาม ตากสองแดดเด้อพี่น้องเอ้ย มันสิแห้ง บ่ได้คั่วเบิดดอก เอาไว้ถ้ากินนำแหน่จ้ะ เอาตัวสิบตัว เอาไว้ถ้าป่น สิเบิดอ่ะ หลายเติบอยู่เนาะ อิหยังน่ะ เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งปลาแดก ที่ยายกรเฮ็ดไว้ปีกาย ว่ามันเป็นบ่ หลายเติบอยู่ มาพี่น้องมาเบิ่งบาดนี้ ยายกรก็กำลังเปิดให้กำลังเปิดเบิ่งอยู่พี่น้อง เกลือปลาแดก ยายกรเฮ็ด ยายกรใส่เกลือหลายโพดไปจักคือตัวนี้ ตัวแข็งกี่เดอยู่ ไปปิ้งก็ได้เด้อพี่น้องที่รักนะ สิขวบปีล่ะ มันก็ ไปกินคล้ายๆสมประจอมนี่นะ ตัวนี้เฮ็ดรุ่นหมู่ตัวนี้ ตัวนี้ผู้ที่สอง อื้อ เรียงหนึ่งคืนดู ตรงนี้พี่น้องคน งามแฮง คุณ ตอนประเดด เรียงจึงคืนเลย มันพอเกลือ ปลาใหญ่ก็มีตัวนี้นะ ไก่สิพอปีแล้วล่ะ แต่ว่าตัวนี้พอปีแล้วพี่น้อง ตัวนี้เฮ็ดก้อนหมู เฮ็ดก้อนหมูเลยตัวนี้แต่ ขวบปีแล้วตัวนี้ ตัวนี้อีกเดือนสองเดือนก็พอปี ตัวนี้พอปีแล้ว เฮ็ดไว้ก็ไว้สิกินจ้ะพี่น้อง หาปลามาก็เฮ็ดไว้ กินเบิด กินโดนเติบอยู่ดอกจ้ะ เอามาเกลือมาทำความสะอาดกระปุก หอม หอมผสมประจอม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆจ้ะพี่น้อง เฮ็ดปลาตากเนาะจ้ะเนาะ อยู่คั่วปลาเพราะว่าหามากะทั้งไหว หลายแล้วพี่น้องก็เลยคั่วตากแดดไว้ ไปสิกินเนาะจ้ะ ก็มาเปิดเบิ่งปลาแดกที่เฮาเฮ็ดไว้แต่ปี แต่ช่วงแรงๆนี่พี่น้อง ใกล้สิพอปีแล้วล่ะปีใหม่แล้วก็พอปีเนาะจ้ะแต่ว่าปลูกนี่พอปีแล้วล่ะนี่ปลูกนี่ เอาคลิปนี้ก็ ถ้าลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้องอย่าว่ายายกรสิไปเฮ็ดอีหยังต่อเนาะจ้ะเนาะมื้ออื่น สิพาพี่น้องหากินหาอยากแนวใดก็ ถ้ารอเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า